อีกคำครับ
ทำยังไงเอาแบบนี้ ตามใจนะ
One, two, three, come on!
นี่เป็นการรวมตัวของ นักตกปลาเช้านี้นะครับ เช้าวันอาทิตย์ นี่ครับ รวมตัวกันน่าจะ เห็นทุ่นเมื่อไหร่ก็จะเข้าหมายตอนนั้นนะครับ
ห้องน้ำเดี๋ยวผมแยกการทุกได้เอาลักเม็ดไว้สองอันนะ
กำเหรอ
กำ จันมันทุกว่าลูกกี่ครั้งนะ ตายแล้วเบ้ยสามสามบอกกุ้งจะไปได้จกกันแถมเลย
นะครับ
แต่เนี่ย ถ้าบอกกุ้งมันจะไปได้จกกันแถมอะ
ไปแล้วครับคาราวานนักตกปลานะครับ เข้าหมายพร้อมกันนะครับ นี่นะครับใกล้สว่างแล้ว เต็มเลยครับ โอ้ยเดี๋ยวเรา ขอไปตรงโน้นก่อนนะฮะ เราไปเอาหมายก่อนนะฮะ ครับ ยามเช้าครับกับชมรมนักตกปลาเมียนายครับ วันนี้มาบักไก่จากบ้านสักต่อใดครับ ประมาณกิโล1 กิโลครับ 1,000 เมตร นี่ครับ ทีมงานก็เริ่ม จัดอุปกรณ์ วันนี้มาประมาณ 17 คนนะครับ กับทีมงานเมียนายครับ กับบอประมาณ 2 งานครับ ส่วนมากับปลาดุกไส้โตๆครับเนาะ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ นี่ ปลาดุกครับรุ่นใหม่ครับ นี่
ทำไมถึงเป็นจังสัน
ทำไมถึงเป็นจังสัน ตัวจะโอ้คิดปุ่มนั้นหลุดใครไงล่ะนี่ สุดท้ายก็ ไส้นี่ขายกาดครับ โดนแล้ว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 โดนโอ้ยสวาย อีสวาย วัดหน้ากลัว
โอ้สวาย
วายซัดหน้าขวา นี่ครับเป็นปลาสวายนะฮะ คืนเลยโอ้โห
นี่แหละผลการเลิก
นิ่มเจียวหวายมีดุกครับ มีดุกครับมีดุกครับ ดุกใจครับ ดุกใหญ่ครับดุกใหญ่ครับ ไอ้ยา ดุกไซส์โตๆครับไซส์จัมโบ้เลยฮะ
เออไปแล้วครับ ทำไมเหลือตัวแค่นี้ครับ ตัวใหญ่ไปใส่
นี่ครับดุกไซส์จัมโบ้ฮะไซส์ประมาณ ครึ่งโล ทำเวลาหน่อยฮะช้าไม่ได้ฮะ ทำเวลาหน่อย อะไรฮะปลาอะไรฮะ ปลาอะไรฮะ
ใหญ่เหรอ
เป็นสวายนะฮะทรงประมาณนี้ นี่ หวายจริงด้วย อีกคำครับ
ทำยังไงเอาบัดนี่ ตามใจนะ
ตามใจครับ
ก็สวยเด้อตามใจนะ ตามใจนะไม่สวยนะ
หวายอีกแล้วครับท่าน สองคำครับแม่งแม่ง ไม่ต้องลู่ไม่ต้องลู่กัน ได้กันทุกคนครับ
ต้องลู่ครับสวายเข้า
สบายข้าวครับ นี่ครับ อีกตัวหนึ่งอยู่ในสวิงนะฮะ
พูดแต่มัน5 เมตรแต่จริงๆไม่ลึกนะ
นี่บ่อ5 เมตรนี่
ใส่หมดอ่ะ
บ่อ5 เมตรลึก5 เมตร
เดี๋ยวกันน้ำของป้อมบิ๊กฟิต
เยอะ
ไม่ไปอ่ะ
สวาย
สบายอ่ะ นี่เขาว่าเป็นปลาบึกนะป้อมเหรอ
หวายครับ หวายครับ
เขาตามแล้วเขาว่าตายลุ่มอยู่บน
หวายล้านเปอร์เซ็นต์ครับ โดด จนสายวีม้อยแล้ว บิ๊กหวายอีกแล้วฮะบิ๊กหวายอีกแล้ว กินไก่เฮ้ย เอาเป็นว่าน้อง
ไก่ไม่มีแล้ว
เงียบพุทตั้งอาเอเนาะ ซ้ายขวาซ้ายครับซ้ายขวาซ้ายอันนี้ดุกครับ รู้เลยครับว่าเป็นดุกครับ
ทำลายคุณต่อสู้ค่ะ
นี่ ตีชีสประกาศเนี่ย
คุณต่อสู้นี่
โอ้ยไป โอ้ย เย็บอ่อนนะ ว่าหลังนั้นเดี๋ยวปู่จะลาดอะ ยังไงนี่
นี่หรอนี่
คิดขวางตอนให้กี่ร้อยได้อันตราย
ได้ก็ได้ก่อน
ตลาดนะ
เออได้ตลาดหีเซฟ เอ้ยดุกนะฮะใส่โตๆฮะ นี่ฮะเป็นดุกนะฮะใส่ประมาณ7ขีดนู่นนะฮะ
สวยครับ
เออเนี่ยนึกว่าแล้วไปมั้ยตอกเจ้าละ โอมเนี่ย อ่ะแต่ ตัวเนี่ยจุ่มยานี่จุ่มหิวนะ
ดังได้ว่ะ คนได้ว่ะ
อย่างพกัดต้องเลี้ยวแต่ว่าที่ได้อ้อยล้อ
จะเล่นแต่ป่ะปะจอดอก
นี่เขาจะจืด
หมอรถหาจออยู่นี่เนาะ
เป็นบ่อเฮาเดี๋ยวนี้มันได้กี่เข้าง่ายแต่นี่
โอ้มันได้แหละมันได้มันได้มันได้
ไม่ได้แหละบอนั่น ติดไหนบ่ติดน้ำ
เดือนหน้าเถอะ
เว้นก่อนบ่ติดไหนกะเว้นเห็นสัก
เว้นก่อน
สองติดกะ
เว้นเถอะ
แน่นอนบ่ฮะนะ
เก็บนี่รถปูอัดย่างก่อน
เกมนี้รถปัว
อย่ามาเด้ออย่านะ
บ่อที่เปิดได้กันลุ่มลุ่มลุ่มก็ไม่ได้อยู่เหีย
บ่ไป
หรือเปล่ามาไปเอว
เนาะ
ถามป้อมกะ
ก็คืนก็ฝันแล้วนะกูหนังทันได้ดีวะ
เปิงอ่ะได้
แก้มครับ
ครับปลาก็เริ่มเงียบนะครับนี่กับแก้มมาแล้วฮะ ปลาอะไรครับทางสารครับ ฟิตดุกใช่ไหมครับ
อุ้มอุ้มเปิ้นพอให้กัน
เอออุ้มมาฮะเนี่ยจะลาดฮะเนาะ
เออเฮ้ย จะยืมมีดแอร์ก็ได้ มีดเป็นคม เอามีดเขาก็ได้ปะ
ซื้อมาแต่ซื้อมาเป็นโลครับ
รอถึงแม่ซื้อสองถุงทำนี่มาถุงเดียวอยู่นะ
ครับก็มาถึงช่วงบ่ายๆนะครับ เมื่อกี้ก็เผลอเลอไปตกปลา
หาไม่หลุดนะ หาไม่หลุดได้สนุกนะ
ปลาสะเด็ด เฮ้ย ปลาสะเด็ด เป็นปลาหมอนะครับ ปลาหมอเทศนะครับ
เมื่อกี้ไปวัดสายตากันมา
ที่ผมไปตกกันก็ให้เพื่อนๆตกปลา ส่วนผมเล่นสนุกนะฮะ ก็มาดูปลาที่ผมได้ในวันนี้ เดี๋ยวผมจะยกให้ดูนะครับ
เก่งนะ เก่ง
นี่มีปลาดุกและปลาสวายด้วยนะครับ นี่ ก็พอยังมีตัวได้วัดนะฮะ นี่ครับ
ปลากายวัดก็เนี่ย เอาเบ็ดไปกายวัดเหรอ
นี่ กายนะครับ กลับบ้านกันต่อนะครับ มีภารกิจต่อนะครับ ขึ้นบ้านใหม่นะครับ
ไหนเหรอ ไหนเหรอ
แล้วก็เอาขังไว้ให้มันก็กักครึ่งหนึ่งจ้ะ
เลยจ้า
ไปนั่งก่อน
สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับนี่นะครับ
ใส่หมวก
ช่างสันนะครับ 106 นะครับ เป็นช่างซ่อมฝีมือดีอะไหล่แท้นะฮะ ฝากกดติดตามด้วยนะ
อะไหล่แท้ครับ อะไหล่แท้
สวัสดีครับ
เก่งครับ เก่งมาก เก่ง
เก่งมากนะครับ
เก่ง
106 อะไหล่แท้
เก่งกว่าเลย
อะไหล่แท้
ถ้ากินเหล้าจะไม่ให้เราเลี้ยงนี่หายมอง